มีเรื่องราวสุดประทับใจมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังค่ะ ก็กำลังเป็นไวรัลอยู่ในโซเชียลมีเดียตอนนี้เลย ก็คือว่าพี่เอ็มตัวลายค่ะ จากนักโทษประหารผันตัวมาทำอาชีพสุจริต ก็คือหันมาชกมวยค่ะ อยู่ในรายการ อาร์ ดับเบิลยู เอช ราชดำเนิน World Series ค่ะ พี่แกก็ชกนานกว่า สอง ปี จนส่งภรรยาของตัวเองเนี่ยเรียนจบนิติศาสตร์ได้สำเร็จก็มีคลิปออกมาให้ได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปพร้อมๆกันเลย ก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยเดินมาเจอกัน แล้วก็โผล่เข้ากอด แล้วภรรยาของพี่เอ็มตัวลายค่ะ ก็ถอดชุดครุยที่ตัวเองสวมอยู่มาให้พี่เอ็มตัวลายใส่ ก่อนที่จะก้มกราบ แล้วลุกขึ้นมากอดกันอีกครั้งค่ะ เรียกได้ว่าใครที่เห็นคลิปนี้เนี่ยก็คงน้ำตาซึมไปตามๆกัน โดยในโพสต์ข้อความค่ะ เขาก็ระบุว่าวันหนึ่งที่หนูเดินเก็บผักบุ้งไปขายกำละหนึ่งบาท พี่พาหนูเดินข้างถนน รถโดนยึดกลางตลาด เงินไม่มีติดตัวสักบาทบ้านไม่มีอยู่ไปนั่งที่ศาลาไปขายไส้อั่วที่ตลาด ทำมาหากินอาชีพสุจริต มองย้อนกลับไปวันนั้นมาถึงตอนนี้หนูโคตรสู้ และอดทนกับพี่มากๆ จากอดีตนักโทษประหาร ผมชกมวยจนส่งเสียภรรยาจนเรียนจบนิติศาสตร์ มันเป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากๆ มองภาพนี้แล้วน้ำตาไหล เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทางภรรยาของพี่เอ็มตัวลายที่เรียนจบนิติศาสตร์ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางพี่เอ็มตัวลายนะคะ ที่ส่งภรรยาของตัวเองเนี่ยถึงฝั่งฝัน ยินดีด้วยกับทั้งคู่จริงๆค่ะ